สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็มี Honda SCOOPY นะฮะ สีขาวชมพูนะฮะ เป็นสีใหม่ลายใหม่นะครับ สีนี้สวยมากนะครับ วันนี้ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาล่าสุดนะครับว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับ Honda SCOOPY นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลยนะฮะ สตาร์ทด้วย Smart Key นะฮะ หรือว่าตัวรีโมทนะครับ ล้อแม็กทำมาทั้งหมดอยู่ สอง รุ่นนะฮะ ก็จะเป็นตัวกุญแจนะฮะ กับตัวรีโมทนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะฮะ วันนี้ลงให้นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผม ลุย สวัสดีครับทุกท่านนะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้อัปเดตราคาล่าสุดนะครับสำหรับ Honda SCOOPY นะฮะ ตัวล้อแม็กนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเลยนะครับสำหรับตัวล้อแม็กนี่ Honda ทำมาทั้งหมดอยู่ สอง รุ่นนะฮะ ก็จะเป็น รุ่น Club สิบสอง นะฮะ ตัวนี้ก็สตาร์ทด้วย Smart Key นะฮะ หรือว่ารีโมทนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะฮะ ตัวนั้นก็สตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ ตัวนี้จดทะเบียนนี้จะเป็นสีขาวชมพูนะฮะ เนี่ยฮะ เนื้อสีก็จะมีสีขาวนะครับ ตัดด้วยสีชมพูนะครับ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์นะฮะ คำว่า Club สิบสอง แล้วก็โลโก้แบบตัวนูนนะครับผมนะ วันนี้ก็วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ราคาล่าสุดนะครับ ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ เงินสดจ่ายรับรถอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Honda SCOOPY ตัวล้อแม็ก Club สิบสอง ตัวนี้นะครับ นี่ฮะ โลโก้เขาสวยนะครับ ก็จะมี สีชมพูนะฮะ แล้วก็จะมีแบบชุบโครเมียมนะฮะ นี่ฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ แล้วก็สีชมพูเขาสวยมากนะครับ เนี่ย เป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับ ตัดด้วยสีขาวนะครับ เนี่ยฮะ สำหรับน้องๆหนูๆนะฮะ ที่เป็นสุภาพสตรีนี่ ชอบมากนะฮะ แล้วก็ขายดีมากนะครับ สำหรับสีขาวชมพูตัวนี้นะครับ สีออกอ่อนๆหวานๆนะครับ นี่ฮะ สวยเลยนะครับผมนะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ หรือว่าถูกใจในราคานี้ก็ แอดไลน์นะฮะ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ ขายทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับผมนะ เงินสดจ่ายรับรถอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ สำหรับ Honda SCOOPY นะฮะ ตัว Club สิบสอง นะฮะ สตาร์ทด้วย Smart Key หรือว่ารีโมทนะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็สตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ ก็จะมีรีโมทกับ ตัว เปิดเบาะฉุกเฉินให้สองอันนะฮะ แล้วก็ เป็นบาร์โค้ดตัวนี้นะฮะก็จะมีหมายเลขตัวนี้นะครับผมนะฮะนี่ฮะรีโมท เวลาใช้งานก็กดเป็นสีเขียวนะฮะเปิดสวิตช์กำเบรกนะฮะกดสตาร์ทบิดคันเร่งไปได้เลยนะครับ แต่ว่าสีเขาทำมาสวยนะครับสีชมพูนี่สวยมากนะครับนี่ฮะ จริงๆ Honda Wave น่าจะทำสีนี้มาบ้างนะครับ เพราะว่าเห็นน้องๆนะฮะที่เป็น ผู้หญิงนะฮะบอกว่าอยากได้สีชมพูนะครับผมนะแต่ว่าเขาก็ไม่ทำมาเลยนะฮะก็จะมีแค่สี ดำสีแดงนะฮะสีขาวนะฮะก็ทำอยู่ประมาณนี้ครับแต่ว่า SCOOPY นี่สีสันเขาสวยมากนะครับนี่ฮะ สีชมพูตัดด้วยสีขาวนะครับนี่ฮะ แล้วก็โลโก้เขาก็ทำมาสวยนะครับเนี่ยฮะ ตัวนี้ก็ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะล้อแม็กก็เป็นขอบ สิบสอง นิ้วหน้าหลังนะฮะ ลายล้อแม็กเขาทำมาสวยนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ตัวนี้ยางนอกก็เป็นแบบเรเดียนนะฮะจะไม่มียางในนะครับยางนอกก็ใช้ของ ไอ อาร์ ซี อย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ combine brake นะฮะกำข้างหนึ่งนี้ติดสองล้อเลยนะครับสมมุติว่า เรากำเบรกหลังข้างหนึ่ง นี่ฮะเบรกหน้าก็จะทำงานด้วยนะครับ ก็ทำให้ระยะฟรีเบรกของเรามันสั้นลงนะครับเวลาเราขับเร็วนะฮะแล้วก็กำเบรกหลังนะฮะเบรกหน้าก็จะติดด้วยนะฮะ กำข้างเดียวนี้ติดสองล้อเลยนะครับผมนะ ตัวนี้ไฟหน้านี้เป็น แอล อี ดี นะส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดานะครับผมนะฮะ สีนี้สวยนะครับแล้วก็ขายดีมากนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสนใจเยอะอยู่นะครับสำหรับตัว ท็อปนะฮะที่เป็นสี ขาวชมพูตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะฮะหรือว่าแบบออโต้นะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี แบบสตาร์ทเงียบนะฮะแล้วก็ ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะสายพานนี่เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ ตัวสตาร์ทด้วยรีโมทนะฮะจะไม่มีที่สตาร์ทขานะฮะแต่ถ้าตัวกุญแจนะฮะจะมีที่สตาร์ทขาให้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาไม่ทำมานะฮะ ส่วน ระบบเบรกหลังก็เป็นแบบดรัมเบรกนะฮะข้างหน้าดิสนะฮะข้างหลังดรัมนะครับผมนะ แล้วก็เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสิบซีซีหนึ่งลูกสูบสองวาล์วนะฮะตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่สี่สิบเจ็ดมิลนะฮะช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะฮะลูกเท่ากับตัว Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ เลยนะครับ ถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้นะถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึง สี่จุดสอง ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะครับ นี่ฮะอัตราประหยัดน้ำมัน ห้าสิบแปดจุดแปด กิโลต่อลิตรนะครับ ลิตรหนึ่งนี่ขับได้เกือบหกสิบกิโลนะก็ถือว่าประหยัดมากนะครับผมนะ ส่วนราคาที่ติดมากับรถนี่ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะครับราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะครับแต่ว่าของเราขายอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ จ่าย ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย นี่เอารถไปขี่ได้เลยนะฮะรอรับป้ายทะเบียนกับคู่มือนะฮะไม่เกิน สี่สิบห้า วันนะฮะทางร้านโอนให้ทำทะเบียนทำพรบให้นะครับ คันนี้ก็ถือว่าใหม่มากนะครับนี่ครับ ผลิตวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็วันที่ สิบเก้า นะฮะผลิตได้ สิบ วันนะครับ รถมาถึงร้านนะครับ ก็เลย รีวิวนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับ เผื่อมีเพื่อนๆนะฮะพี่ๆนะฮะที่กำลัง หารถใช้งานที่ว่าเป็นแบบคันเล็กๆนะฮะเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบ ซีซีนะฮะวันนี้มาแนะนำก็จะเป็น SCOOPY นะฮะ SCOOPY ตัวคลับ สิบสอง นะฮะตัวท็อปเลยนะครับ ก็มีให้เลือกอยู่ สอง รุ่นนะฮะก็จะเป็นตัวสตาร์ทด้วยกุญแจนะฮะแล้วก็ สตาร์ทด้วยรีโมทนะครับตัวสตาร์ทด้วยกุญแจนะฮะของเราขายอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะครับส่วนตัวรีโมทตัวนี้นะฮะของเราขายอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ ตัวนี้ก็จะแพงกว่าอยู่ประมาณพันกว่าบาทนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ร้านแล้วแต่ dealer นะครับผมนะ เพราะว่าแต่ละร้านนี่ขายไม่เท่ากันนะบางร้านก็อาจจะถูกกว่านี้นะฮะบางร้านก็อาจจะแพงกว่านี้นะครับ ที่ลงให้นี่ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะฮะที่กำลัง ตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่สักคันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะฮะ วันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda SCOOPY ตัวล้อแม็กตัวท็อปเลยนะฮะตัว สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับตัวนี้นะฮะ สีขาวตัดด้วยสีชมพูสวยมากนะครับนี่ฮะ สำหรับท่านใดที่ชอบสีแบบ หวานๆนะฮะสีนี้สวยนะครับผมนะ ราคาก็จ่าย ห้าหมื่นหกพัน ไม่มีทอนนะครับผมนะสำหรับ Honda SCOOPY นะฮะเอกสารในการออกรถก็ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับออกได้เลยนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมประกันรถหายนะครับสำหรับท่านใดที่อยากทำประกันรถหายก็สามารถทำเพิ่มก็ได้นะครับผมนะปีละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะฮะสองปี หนึ่งพันสามร้อย นะครับ อันนี้คือประกันรถหายนะครับนี่ฮะข้างหน้าเขาก็สวยนะครับ เป็นไฟแบบกลมนะครับผมนะฮะ สีขาวชมพูนี่สวยมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่า เพื่อนๆพี่ๆนะฮะเคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับ เผื่อมีประโยชน์นะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ดูคลิปนี้นะฮะสามารถเอาไปเป็นแนวทางในการออกรถได้นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ